โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ทางคณะพัฒนาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต้องการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณค่าสูง เราใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า High Value Destination ขยายความคำนี้นิดนึงก็คือในการที่เราจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราจะโฟกัสที่เรื่องของชุมชน แล้วก็การทำงานบนพื้นที่สูง โครงการลักษณะเนี้ยเราทำมาอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากการพัฒนาบุคลากรทางการท่องเที่ยว หรือชื่อที่เราเรียกในวงการ เราใช้ชื่อว่า High Performance Tourism Workforce ในการที่จะผลิตบุคลากรที่มีทักษะการทำงานในด้านของการท่องเที่ยว แล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในภาพรวม ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราก็ฝึกอบรมให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของตลาดเป็นหลัก โครงการย่อยที่เรากำลังดำเนินการอยู่นี้เนี่ยเราจะต่อยอดการทำงานของเราในเฟสนี้ ด้วยการพัฒนาบุคลากรทางการท่องเที่ยวเนี่ยในมิติของการเป็นนักสื่อความหมาย โครงการนี้เราถือว่าเป็นการสร้างบุคลากรทางการท่องเที่ยวที่มีสมรรถนะ แล้วก็มีความสามารถในการเป็นนักสื่อความหมายในระดับสูง เราใช้ว่าเป็นโครงการ Train the Trainer มีพื้นที่ที่เราต้องทำงานร่วมกันรวมๆแล้ว 8 พื้นที่ แต่ละพื้นที่ก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกคนให้เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดในการทำงาน ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความท้าทายมาก ก็เลยเป็นที่มาของกิจกรรมนี้ แล้วก็โครงการย่อยโครงการนี้เกิดขึ้น
การอบรมครั้งนี้นะคะ เป็นลักษณะของการที่ไม่มีแบบแผนเหมือนโรงเรียน เราจะต้องอบรมในลักษณะที่ให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้สึกว่าไม่ได้เข้าคลาสเรียน ในขณะเดียวกันมีนันทนาการไปด้วย วันแรกเราอัดพื้นฐานในการสื่อความหมายให้เข้าใจว่าอะไรคือการสื่อความหมาย อะไรคือการบรรยาย อะไรคือการอธิบาย เมื่อเขาทราบความแตกต่างแล้วว่าการสื่อความหมายมันต่างจากกลุ่มคำเหล่านี้อย่างไร พอเราเห็นว่าเขาเข้าใจแล้วนะคะ วิธีการที่เขาจะสื่อความหมาย เขาจะสื่อความหมายอะไร พื้นฐานอยู่ที่ว่าเขาต้องการให้นักท่องเที่ยวหรือผู้เยี่ยมเยือนที่เข้ามาเกิดประสบการณ์อะไรในครั้งนั้น การสื่อความหมายคือการทำให้ทั้งคนที่อยู่ในชุมชนเกิดความภาคภูมิใจ และคนที่ไปเยี่ยมเยือนซาบซึ้งได้ความรู้แล้วเกิดความรับรู้จนเกิดจิตอนุรักษ์ค่ะ
พอเรามาอบรมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เรารู้สึกว่ามันต้องทำมันต้อง you must have อะ
เราสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้นะครับ ไปสื่อความหมายให้คนเนี่ยได้ทราบถึงอัตลักษณ์ แล้วก็จุดเด่นอื่น ๆ ของชุมชน
ถ้าเกิดเราสามารถไปสื่อสารในกลุ่มของชุมชนที่เขายังไม่สามารถเป็นนักเล่าเรื่อง เขาก็จะไม่สามารถสื่อสารกับสิ่งที่เขามีอยู่ได้ นั่นก็คือสิ่งที่อยากลงไปทำร่วมกับชุมชน โดยเพียงแค่อยากให้คนในชุมชนกลายเป็นนักเล่าเรื่อง กลายเป็นนักสื่อความหมายภูมิปัญญาของตัวเอง แล้วเอาออกมานอกชุมชนได้ครับผม
เราได้ติดตามประเมินไปว่าผลการตอบรับแล้วผลจากการที่เขานำเทคนิคที่ได้รับรู้ได้เรียนรู้เนี่ยค่ะเอาไปใช้ แล้วเรามองเห็นเลยว่ามันทำได้จริงๆ ณ ส่วนนี้มัคคุเทศก์ก็จะได้แปลเปลี่ยนบทบาทของตัวเองไป เพื่อทำให้ท้องถิ่นสามารถพัฒนาตัวเองได้จากการแนะนำของเราอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์วิชาการ เลยเกิดเป็นโครงการใหม่ โครงการของการพัฒนานักสื่อความหมาย Train the Trainer ขึ้นมา เพื่อจะให้ไปตอบรับกับชุมชนที่เราต้องการพัฒนาให้เป็น High Value Destination
สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอบคุณคณะพัฒนาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ตลอดจนอาจารย์สร้อยนภาพันคงวิทยากรผู้ให้ความรู้ในด้านการสื่อความหมายกับพวกเรา
ขอขอบคุณคณะพัฒนาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ขอบคุณกับโครงการดีๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อๆไปที่จะได้อบรมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเกิดขึ้นได้ง่ายๆแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดนี้จริงๆแล้วมันเป็นเนื้อหาที่มีคุณค่ามากๆเลยเพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้เข้ามาตรงนี้จะได้ใช้เวลาสั้นๆที่มีคุณค่าแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดี
ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยแม่โจ้และคณะพัฒนาการท่องเที่ยวที่เห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร แล้วโครงการดีๆน่าจะตามต่อมาอีกนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ตลอดระยะเวลา 5 วันที่มีการจัดฝึกอบรมตรงนี้ ถ้าประเมินในแต่ละวัน ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมหลายๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักกัน แล้วก็ได้มีโอกาสแบ่งปันในห้องสี่เหลี่ยมที่จัดฝึกอบรมห้องนี้เนี่ยเสมือนกับว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เป็นศูนย์รวมขององค์ความรู้ เป็นศูนย์รวมของประสบการณ์ เพราะว่า 60 ชีวิตที่อยู่ในห้องนี้ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะได้แบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ แต่ในท้ายที่สุดแล้วผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นทุกคนประทับใจ แล้วก็มีเสียงตอบรับที่ดีมากๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีตลอดระยะเวลา 5 วันของการดำเนินโครงการตรงนี้ เพราะฉะนั้นในความคาดหวังตรงนี้เนี่ยเราคาดหวังไว้ว่าผู้ที่เราคัดเลือกทุกท่านจะสามารถนำประสบการณ์นำองค์ความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดได้อย่างประจักษ์ชัดครับผม